ตัวเก็บเนี่ยเวลาเขาข้างน้ำมันน้ำมัน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ตอนนี้เรามาดูทอดไข่ไฟแดงครับ
มันมันนี่ต้องคอยไปเรียกกูสิเผา
มัวแต่นั่งคุยกันครับ เจอทอดไข่ไฟแดงเข้าไปแล้วครับชิบหายแล้ว
น้ำมันมันใหม่
โอ
เชฟนะครับดูหน้าเชฟหน่อย
้
เออน้ำมัน
ตายตายตาย
น้ำมันมันใหม่
ดูเชฟหน่อย
น้ำมันเดือด
ถามเรื่องเมียคอยเมียมึงเขาเสียวไฟเห็นยังสิว่าหรอวะ
โอ้ย ย่างแต่อันเขาสิเอิ้นรถดับเพลิง <laughs> นี่ครับพ่อครัวหัวไฟ ไม่ใช่พ่อครัวหัวป่านะ <laughs> ข้าตะนั่งโซกันพี่น้องว่ามันกระทะสวัสดบ่นั่น
เจ้าข้างซื้ออะไรพี่
เฮ้ย
ฮะ
แต่เขาซื้อรถดีผมบอก
แม่งถิ่มไข่ลงไปสิบ่ดำปื้อ
บ่ไอ้ น้ำมันมันแบบบ่วะเดี๋ยวฮะเฮาถึงน้ำมัน
เจ้าน้ำมันใส่อยู่วะยี่
ไอ้
ฮะ
แน่แน่น้ำมันเอาใส่
เห็นอยู่น้ำมันน้ำมันบอน้ำมันใส่
อุ้ยน้ำมันเหมือนจังไดพุ่นเบิ่งแน่พุ่น
เออ
มันห่อนแห้งเนาะ
วันตะคบเพิ่งบาดนี้ชิบหาย
บอกกระทะมันกระทะตัวนี้มันวางแต่เลยกระทะตัวนี้มันวางทอดไข่ยางที่ตายดิเด็กไฟคอยก็แห้งมันบางนะพี่มันบ่
เออ เอาจังไดล่ะไป
เอาบ่ทางเดียวจังไดต่อนี่
หนา
เอาจังไดไปเททิมบ่
น้ำมันเททีมเดี๋ยวพอเททีมใส่ไว้ได้หรอน้ำมัน
บ่บ่เท บ่ได้แล้วน้ำมันใส่บ่ได้แล้ว
เททีมล้างกระทะเอาให้ดีดูนะ
แม่นโอ้ยวันตะจุดคบเพลิงงานบางอัน
ปุ๊บ
ลูกเสือเว้ย
เขาไข่ลูกเสือ
วันตะเข้าค่ายลูกเสือพี่น้อง
ตายห่าเลย
โอ้ยพอครัวข้าตะซอยหอมกับคุย <laughs> ตาย อุ้ย ที่แรกก่อนที่เฮ็ดนี่เว้ากันอย่างดีเด้ว่าสิทอดไข่ไฟแดงว่าซั่นว่า
ไฟแรงอีหลี
มีหายก็ไฟแดงครับบัดนี้ไฟลุกวาบๆเลย แหมนี่ ควนดำปื้อๆว่าวันตะทอยเสียรถว่า โอ
ตกใจเบิด
ไปดับ้ไปดับมาราคากัน
พิเตอร์มาดำราคากันอยู่แล้ว
อะไร
งานออโต้นี่นะงาน
ดับมาราคากันไม่ใครว่านั่งช่องไว้ฮะ
แม่นแม่น
มามันเขาก็บ่เดือด
อืมเอาน้ำมันน้ำมันมันคืออัน
โอ้ยยังไม่ได้เดือดร้อนแล้ว
นี่ก็
บ่แม่นน้ำมันมันคืออันนี้วะน้ำมันคือเป็นดำๆวะ
ฮะ เอ้ย
ฮะแม่นเจ้าเอาน้ำมันเครื่องเอาน้ำมันหมูใส่
โอ้มันใหม่มันใหม่เนี่ย
เทเทออกเลยเท
บ่มันเป็นกระทะไอ้อีหยังแบบนี้
เดี๋ยวต้องบาง
มันบ่แม่นเชฟรอนมันบ่แม่นเชฟรอน อืม
อันนี้อันนี้มันเป็นเชฟรอนอันนี้
เอออันนี้เชฟมั่ว
ไอ้ไอ้ไอ้เฮิรนไอ้เฮิรนหล่อน
อันนั้นมันเป็นยางเห็นบ่
เอ้ยน้ำมันคือเป็นอย่าง
มันมันใหม่เด้พี่มันห่อนแห้งเลยดิ
<laughs> ขนาดเทน้ำมันออกขนาดเทน้ำมันออกยังกระทะยังติดไฟอยู่
เขาเคยเฮ็ดแล้วเขาเคยเขาเขาข้างไว้เนี่ยเขาข้างจะเขาข้างจะถึงโทรศัพท์มันใหม่
เสียเทิง
ฮะ
บ่ต้องตั้งเตาดอกเอาเทไข่ใส่หันเลยมันไฟลุกอยู่นั่น
ตายแล้วระดับ
มันคือเป็นยางใช่วะเนาะเดี๋ยว
น้ำมันน้ำมันปลอม
ปกติเพิ่นอยู่เพิ่นอยู่หันเพิ่นใส่เต็มห้องเพิ่นดีเนาะ
นำมา เอาบ่แม่นเขาเจ้าเอาน้ำมันยางพารามาเฮ็ดบ่
ระดับตัวแกแม่โค
อาจจะได้
ได้เรื่องเลย
เอาครับ
เกี่ยวหน้านี่ใส่เบียร์เย็นนี้
นี่ก็สิ
เอ๊ะเอ๊ะจังไหนเอา
ไปเย็น
เย็นแล้วมันเป็นโหลเนาะ
เอาเอาเอาตัวนี้บ่ได้บ่แม่
ฮะ
เอาเอาตัวนี้ซัก
ครับครับเอาตัวไหนก็ได้
นี่ครับ
เอาตัวตัวนี้เอาไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บก่อน
ทำปิดเลย
นี่กับข้าวครับกับข้าวกับข้าวมื้อนี้ละ
เอ้ย
ใจเบิด
ที่ขายจะรอบดีว่า
แต่ตอนบ่สอด
เดี๋ยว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 ผมสิเจียวหอมก่อนเด้อเดี๋ยวฝากเอาใส่นะ
บอกตัวข่อยสิว่าเอาตัวนี้มาจะจะทอดอันใหญ่มันมันแปรเด้กดมันบ่
บ่
บ่บ่เอายามือบายเลย
มุ่นเลย มือมาอะไรบ่ตัวนี้
เออเออ
อันตรายให้ตรงเนี้ยเนาะพี่เนาะ
เอาเอาไหมครับ เชฟเฮา บาดนี้มันสิออกทรงใดอีกบ่สิเป็น
ตัวนี้ได้ตัวนี้ได้
บาดนี้สิเป็น
ดำปิดเลยกระทะเอา
เจียวเจียวหอมก่อน
เออเดี๋ยวเจียวหอมก่อน
บ่แสดงว่าว่างหันไอ้
เดี๋ยวไฟพี่เดี๋ยวไฟเนาะ
ทอดไข่ครบเพิ่ง
เดี๋ยวไอ้ทวีเราไปไหน
ตกใจคือกันเลยเมื่อกี้นี่
อ่า
อืม
ตอนนี้เราไปไหน
โอ้ครับ
ตกใจบูบเลย
วิธีการนับหัก
บ่แม่นไผ
ผมเห็นแต่ลูกบาปเลยเว้ยโอ้ยเอาไอ้
บึ้นเลยเอ้า
ถ้าพ่อเราไปใช่ล่ะพ่อตัว
พ่อไปกลับบ้านเลย
เราขี่รถคันไหน
พูดนะ
ขั้น
กลับเมื่อบ้าน
แม่นบ้านเรา
รถยังรถเอารถยังมือ
ปาด
ที่กลับเมื่อขั้นขั้นเรา
โอ้เอาเบียร์ประมาณนั้นลงไปบนไอ้พุ่น
แม่นที่ดี
นี่มื้อเช้าเราก็จังมา
แม่น
โอ้ เราเติมดีกรีเราเข้าไปแล้วเราหาวเลยมันเถอะ
ฮะ
จวดเลย
โอ้ยเราไปอยู่แล้วมึงอากาศเรา
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยขั้นเราครับขั้นของเราแห้งๆกว่านี้ขั้นนั้นแห้งล่ะเกียร์อะไรสนุกล่ะ
ปก
ขั้นของเรา
โอ้ขนาดตัวนี้ยังยังดึกเอาดึกเอาอยู่
ปกติแล้วปกติแล้วก็คือตัวก็นอนอยู่พุ่นแม่นบ่
โอ้นอนอยู่นี่
โอ๊ตอยู่นี่ประจำบ่ได้ไปไส
แล้วเมียนาเป็นแนวไหน
แต่มีงานอยู่บ้านนี่อยู่บ้าน
โอ้ท่านคันมีงานอยู่บ้านเฮาก็ไปพุ่น
แม่นเขาก็ตัวแม่เฒ่าอยู่เมืองนอก
แต่ว่าอยู่บ้านเฮามันบ้านเขาบ่แล้ว
เมียตัวอยู่ไส
อืม
มันบ่มีอยากอยู่งานอยู่บ้าน
แม่เฒ่าไปเฮ็ดงานอยู่เมืองนอก
ไม่ถามเรื่องเมียมาป่า
อืม
เนี่ยคอยบอก
<laughs>
เออไอ้ไอ้เราอยากเห็น
โอ้ย เตะเอกไม่
โอ้แม่นหรอกโอ้แม่นน้ำกระทะหรอก
เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว
เอาว่าเป็นน้ำมันน่ะมันเป็นอย่าง
ฮะ
หืม
แม่นน้ำมัน
บ่แล้วแบบมันกระทะมันห่อนแห้งที่เรา
บ่
เดี๋ยวเบิ่งทานเดี๋ยวนี้เขาเอาตัวนี้นั่นน่ะทอดก็เตือนเขาก็
เดี๋ยวเอาเอา
บ่
ทอดใส่ลูกคนกินทั้งเมียกินได้ในยามมื้อเช้า
เอาอันนี้ไว้เอาอันนี้ไว้ก่อนเอาอันนี้ไว้ก่อนน้ำมันเริ่มแดงแล้วเอาเอาไว้หั่นก่อน
บ่มันจะลองเอาลองเบิ่งพูดพูด
เอาบ่ต้อง
เดี๋ยวน้ำมันมันว่า
เอาแบบนี้บ่
บ่ต้องขึ้นเตาบ่ต้องขึ้นเตา
เอามันใส่อีกบ่นะ เอาใส่ได้นะที่หน่อย
เฮาเฮาเฮาถอดทิปเฮาถอดทิป
อุ้ยมันใหม่มันใหม่เลยไหม
แม่นไฟมันห่อนแห้ง
อุ้ย
บ่ได้
น้ำมัน
อุ้ย
นี่ต้อง
จะห่อนแห้งเด้จะเบิ่งเตาอยู่ที่กระทะมีแต่บางๆ
แม่งกรอบเลยวะได้อยู่ได้อยู่ ไอ้อันซุปมันดำๆนั่นคือเปลือกมัน
เออ
ตัวเนื้อหอมมันยังสุกอยู่
เอาเอาน้ำมันใส่อีก
ถอดบลูทูธแล้วเด้อนี่คือถอดบลูทูธครับ
ต่อบลูทูธเราคือทอขออีกไรคือจะว่านั่น
เอาอันนี้คือถอดออนไลน์นะ
ถอยถอยมาถอยมา
เอาอีบ่เอาอีบ่
พอพอถอยมาเลยเอ้ยเริ่มมันสิใหม่
ฮะ เอาตัวใส่เกียวก่อนนะบ่
เออบอกว่าเออเออถอย
ฮะ
<laughs> ตายแล้วพ่อครัว ผู้ใดมาเนาะ
ว่าไข่ว่าจะสิบหน่วยผลบ่หลายโหดบ่ไข่
บอกกับ
เบิร์ดเลยเนี่ย
คนละเครื่องคนละเครื่อง
โอ้ต้องเทื่อ
ไผมาเด้อบัด
บ่ได้มาเลย
ไม่ ตามเอกอี
ฮะ
ข้ามาเย็นเนี่ยคอยดีเดียวละก็ตายยังไงกู
<laughs> ได้ไง
เอาขนาดอยู่กับเมียก็ยังขนาดมาอยู่พี่หมุนก็ยังบอกว่าถ้าเกิดนอกเสียอยู่ในห้อง
เยี่ยว่ะ
เอาไปว่า
อืมให้บอลไทยไปบอลโลกยังง่ายกว่าบ่
เพื่อนบ้านเขาจะมาว่านบ้านได้อยู่หัน
เจ้
สายสุ่มสายสุ่ม รถสิ่งเขารถสิ่งเขา
อืม
เอายังบอกหกร้อยสี่บ่
ของเฮา ของเฮาบ่แม่นซิงเฮา
โอ้ยแต่งว่าเกิดว่านี่ดอก
ซึ่ง
อืมบอกแม่
เห็นหมอหนึ่งบ่
เขาไม่ได้แต่งไหมเขาแต่งว่าที่มาหันไหมครับ
ที่ว่า ตอนออกมา ตอนออกมาตัวออกมาก่อนแม่นบ่เที่ยวสุดท้าย
แม่นแม่น
มันสิมีดีแม็กคันสีขาวแล่นเข้าไปแม่นบ่เออมันบ่หลบอ้ายอ้ายบ่หลบ อ้ายแล่นบูไปเลย มันมันสิตกทางมันหักกลับคืนมามันไปเบียดกับไอ้อั่น บังฝุ่นอ้าย
เออ
อ้ายบ่สนใจอ้ายก็ไปมันก็ปูดออกไปเลยคล้ายๆมีแต่กูสิถอยเหยียบมึงตืมติวะ
ขับรถบ่ผมบอกอีหลีขับรถนั่น ขับรถแบบว่าแบบบ่มีมารยาทแฮงผมบอกอีหลี
อืม
บ่ครับรถมึงขับเลยทุกคนนะแต่
แม่น
แม่น
มารยาทไปมีมีน้อยมี
แต่ว่า
เพราะว่าเฮารถหนัก
หลาย
เอารถนะก็จำเป็น
เกิดว่าเฮาเฮาหลบเฮาก็ลงข้างทางแม่นบ่ล่ะ
อืม
คนเฮามันมีขับใดก็ขับเป็นเลยขับรถ
อืม อืม
ส่วนมากมีแต่ขับได้น่ะหลายกว่าขับเป็น
ขับได้ซุคน อืม
ผมกล่าวเอาเลย
นี่ครับวันนี้
เอาผมเอาอีดิน ว่าแต่ผมสิติดกล้องหน้ารถบ่
มาเบิง
มอไซค์แซงซ้ายแล้วไปล้มด้านหน้าผม
มาเบิงการ
ผมสีสอบปั๊บรถผมคว่ำไว้อยู่กลางทาง
เกี่ยวไข่ไฟแดงครับ เพิ่นว่าเกี่ยวไข่ไฟแดง
ผมจอดรถไว้ปุ๊บ
เมื่อกี้เกือบได้อีกแล้ว เกือบได้ไฟแดง
ผมอ่านพวกที่ว่าแล่นมาพวกว่าผมไป
ไปเก็ตยังยังอยู่เลย
พุ่น
ขอเขา
อันเก่ายังไฟลุกแบบแบบอยู่
เออผมว่าผมอีกผมรถใหญ่นี่แล่นอยู่เส้นมันหงทอง ก็เลยว่าเบิ่งกล้องอยู่บ่ครับว่ะ
นี่ครับ
มาเบิ่งกล้องปั๊บตำรวจผมมาก็เลยให้เอาเอากล้องในหน้ารถให้ตำรวจเบิ่ง
นี่พอคอยคิดสิ่งสิ่งอยู่บางคนคนแดงของเราเราเรียนดีแต่ละมือ
ตำรวจใส่หัวเลย
ตรงนี้แผลอะไร
อืม
เราเรียนแต่ละมือตรงนี้แผล
ป๊าดโถ
อีหยังอ่ะ
เราเรียนดีแต่ละมือตรงนี้แผลแล้วแค่ว่าผมอยากให้เราขับรถเราขับรถจำเป็น เราเรียนดีแต่ละเทื่อนี่
เถ่าแก่ไงครับนี่ครับนี่นี่นี่
นี่อะ
ถ้าแกยังไงครับ
คือเถ่าแก่ไงครับผม
เนี่ยถ้าแกยังไงครับเองได้นี่
บู๊
ใจเยี่ยม
ยอันนี้เท่อยู่ไสนี่
อยู่ผมเรียนนี้อยู่บ้านอยู่ที่บุญนี่แม่เขาหมาย
เด้
โอ้ยบางคุณวะ
เบิด นี่มันอะไรมาฮะ
บางคุณนี่ใช่ไหม
อยู่บ้านนู้นเอามาจือที่บุญ
สีสื่อต่อวะ
จนยกล้อเว้ย
สีสื่อต่อวะ
เดี๋ยวตัวนาน
สีถอดพื้นอ่ะเออสีถอดพื้นนี่
โอ้
บักสองสาวเข้าไปแห้งแล้วก็
เออรถเล่านี่รถเล่าเติมโซล่าเนาะแต่ว่าเราเติมแอลกอฮอล์เนาะคือ
เติมบักสองสาวเข้าไปแต่แห้งแล้วหรอ
อืม
ก็เลยโอ้ยจะซ้ำนั่นนะ
ผมหัวก็เคยเห็นนี่แหละรถคันนี้เติมเติมแอลกอฮอล์พร้อม อืม
สายหยุ่มสายหยุ่ม
ฮะ
ไป
นี่รถคันนี้
โอ้แม่นอยู่
เดี๋ยวขายเขาสามพันนี่เบิดนี่
อ่า
ก็ซื้อแล้ว
ขายแล้ว
ขายแล้วสามพันจะบอกว่า
คือว่าว่าจังไหนสิถอดตัวเรื่องลงอยู่สิถอดตัวเรื่องขายอยู่นี่มอซั่น
เรา เราสิ ยามมื้อเช้าเราเติมโซล่า
อันนี้เพิ่นนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอยู่นี่
ตกยามมื้อแลงมา ตกบ่ายๆมาเราก็เติมแอลกอฮอล์
ขายให้ร้านกันน่ะนะก็ได้
ขายให้เออแต่
เด้เรา
ใจว่าเมื่อ
ขายให้ทั้งเจ้าของพี่น้องเจ้าของ
เออขายทุกของเขา
โค้งชุดหลังคาแม่น
เราเอาจนยกล้อเว้ย
สองสัตว์
เฮ้อเสี่ยเทิง เจ้ากล้ายกล้อแล่นคือเราอยู่บ่
บ่กล้าดอก
เบิ่งรูปติล่ะเรายกล้อแล่นเลย
พอเขาเราสิ่งเรากินเราแบบเราเงียบเราทำให้ถึงเราเราทางอย่างเดียวนะนี่ สายสิ่งเขา
<laughs> ยามมื้อเช้าเราเติมโซล่าแล่นอยู่แต่ว่าตกบ่ายมาเราเติมแอลกอฮอล์แล่น
บอกเราตื่นมาแต่เช้าเราวิ่งแต่เช้าก็หายแต่เช้าเดียว
เด้
มาเมื่อเช้าเราบอกแวะๆนี่ เพิ่นบอกว่าเช้าไปหาเอา
อืม
มีงานแต่งอยู่บ้านนี่อันนั้น
โอ้ย
งานแต่ง
นะ แม่งานแต่งอยู่บ้านมันนี่เป็น
บ่
ได้ละถ้วยจาน
ขาง่วนะ
อืม
โอ้ยใหม่
มาค่อยบอกกันนี่บางคุณหนานี่ไหม
นี่ครับ
บางคุณหนานี่ไหม
เอ้ยจาน
เมื่อคืนคือบ่เอาอยู่คือบ่ขอซื้อรถคันนั้นรถพ่วง
จานจาน
ม่วนบักใหญ่เลยอยู่ท้ายรถเรา
มันบ่แม่นบางคุณนะพี่
ฮะ
บ่แม่น เป็นแผ่นโฟม
บ่
แผ่นโฟมที่เขามาปูไว้ว่างไอ้ของไอ้อัน
โอ้ยบ่มันไหล
แม่นว่าว่างเลทนะ
นึกว่าบางฝุ่นบ่ได้เบิ่งคัก
บ่แม่นถ้ารถพื้นเรียบมีแต่แผ่นโฟม
อืมอ้าวทอดไข่เสร็จแล้วครับหนึ่ง หนึ่งหนึ่งจาน
ว่าหลายปานใดนี่สิถอดบางคุณตัวนั้นนี่สิมื้อนี้
โอ้ย หลายเบิด
ย่านบางคุณตัวนั้นนี่ไปอยู่รถไผดอก
เบิดหลายสุดแล้วสุดหนึ่งเอาให้เขาไปซื้อเอาให้น้องเพิ่นนี่
คือบ่ถามคือบ่ถาม
เอาให้เขาเขาบ่ให้เงิน
คือบ่ถามซื้อเสี่ยเทิงแหน่บางฝุ่น
ของไอ้เทิงน่ะแผ่นหลังน่ะผมจะเอามาใส่ของผม
เสีย เสี่ยเทิงสิขายจากแผ่นไหน
แผ่นหน้านี่บ่เอา แผ่นหลังนี่สองร้อย
ให้ให้ก็บักสอยวะ
ให้ค่านอน
แวะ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 ไป
เฮ้ยบ้านร้านพี่กายเขายังมาเนี่ยยี่กูด่าเขายินหัวขวน
อืม อืม
โอ้ยเขาว่าใส่กระจกไปนี่กูใส่แหน่กันสองกระสาโอ้ยกูบ่มีเงินซื้อว่ะโอ้ยก็ตอนนี้เหี่ยหุ่นเคยเยอะเบิ่งนี่มันหยังว่ะมันไงตลอดยังเดินข้ามก็กองตลอดไม่ทำนี่
อืม <laughs> เอาครับในตอนนี้ก็
เอ้ยกินข้าวปะ
กินข้าวครับ เสร็จเรียบร้อยครับผม
หัวท้ายเขาหาร่อยเอ้นี่
สำหรับคลิปนี้ก็
ตั้งรถก็หัวท้ายหาร่อย
จะพากันทานข้าวแล้วครับ
หัวท้ายสิเบีย หัวอยู่ม่วงงามมันเป็นของเรา
ก็ขอบคุณพี่ๆน้องเอฟ ซี นะครับ
เอาบุญนี่นะ
ถ้าเข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้ก็
โอ้ ยไม่น่าอยากใส่อยากใส่คืออยากใส่อยู่
น้ำชาครับผม ลืมน้ำชา นะครับ เมื่อกี้นี่ก็เห็นกันไปแล้วครับ ทอดไข่ไฟแดงครับผม ลุกท่วมกระทะเลย นะครับ
ตกใจไหม
บ๊ายบายครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ใจเบิดเลย
สวัสดีครับ
โอ้โหคือทีเดียวเลย
โคตรทำงาน